โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง
คือแบบว่าลืมว่าคุณเฟิร์สแบบมีเพื่อนเป็นคุณเฟิร์สอยู่นะ
<laughs>
โอเคคุณเฟิร์สเข้ามาเลยครับ
โอเค ตอนนี้ได้รับเชิญแล้ว มาเลย
โอ้แบบนานๆทีกว่าจะได้เล่นเกมด้วยกันนะครับเนี่ย
<laughs>
แบบ
ถ้าเกิดว่าอาจจะเล่นไม่ คือผมไม่ได้เล่นมานานแล้วอาจจะเล่นไม่เก่งก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่จริงแล้วผมกำลังอัดอยู่
โอเคไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมสอนก็ได้ <laughs> ผมสอนก็ได้โอเคจบเลยโอเคผมกดเลยนะครับ ผมเดาเลยว่านะว่าคุณเฟิร์สเขาจะเล่นตัวอะไรผมเดาเลย เป็นในใจผมนี่แหละ <laughs> ผมรู้เลยว่าคุณเฟิร์สจะเล่นตัวอะไรนะครับ หาห้องช้าแล้วเนี่ย ใจเย็นวัยรุ่น
5 minutes later.
ตอนนี้ รอ
โอ้โห
คนกด นั่นไงคุณเฟิร์สเล่นแวน
เจ้านาย
<laughs> คุณเฟิร์สเล่นแวนผมเดาออกแล้ว <laughs> เพราะว่าคุณเฟิร์สชอบเล่นแต่ตัวนี้โอเคส่วนผมจะเล่น ตัวอะไรดี
โอ้ ยเกา โคตรเกา
เอ้าซอนิดไม่มีเลนกลางใช่ไหมโอเครอเลี้ยวก็ได้มา
โอ้
กะว่าจะแบบป่าซะหน่อย เอาป่าสองคนเดี๋ยวนะ เอาซิลไป Dark Slayer แปลกแล้ว เยี่ยมยอด ตอนนี้มี คน แย่งตำแหน่งกันนะครับ คุณเฟิร์สแบบ
อ๋อ
ไม่รู้เรื่องแล้วคุณเฟิร์สขอฟังก่อนตอนนี้ เยี่ยมยอดเลย อ้าวมีป่าสองตัวเดี๋ยวนะ จะเล่นได้ปะเนี่ย
ไม่รู้สิ
เอ้า ไวโอก็ Dark อะไรเนี่ยคุณจะเล่นอะไรคุณหลายใจมากเลยเนี่ย
มา let's go
โอ้ คุณเฟิร์สแบบคุณเฟิร์สเล่นนานมากเลยนะแบบตั้งแต่กี่ปีที่แล้วคุณเฟิร์ส
จำไม่ได้อ่ะ6 ปี
โอ้
2018หรือเปล่า
คุณเฟิร์สเล่นตอนนั้นใช่ไหมครับ
น่าจะใช่ cast เกมกับ น้องสาว
ตอนนั้นก็อ๋อคุณเฟิร์สแล้วเขาชื่อว่าอะไรนะน้องสองคนนั้นนะครับที่แบบอยู่ใน คุณเฟิร์สเล่น Skyblock กับน้องสองคนนั้นนะครับ
<laughs> น้องน้องเนสกับบุญทุ่ม
เขาโตเลยใช่ไหมครับช่วงเนี้ย
ใช่ใช่โตแล้ว
อืม คนเราโตเร็วนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือคุณเฟิร์สเกิดปัญหาแบบโหลดช้าเพราะว่าเขาแบบสเปคเครื่องเขาไม่ค่อยดีนะครับ
เรื่องสเปคเครื่องเลย
คุณเฟิร์สต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่เลยครับคุณเฟิร์สเอาจริง ถ้าเป็นไม่ได้ผมอาจจะอยากจะเปย์ให้นะครับ
<laughs>
เดี๋ยวต้องรอคุณเฟิร์สมาก่อนตอนนี้ ออกรองเท้าก่อน ออกรองเท้า โดดดึงดึงดึง รอแล้ว skin นี้โดดดึงดึงมากเลย เฮ้ยแรด รอคุณเฟิร์สมาก่อน <laughs> โอ้โห คุณเฟิร์สคุณแบบ ยังไงอะแบบเปิดประเด็นแล้วละเกมเนี่ยเอาจริง นานทีกว่าจะได้เล่นด้วยกัน อะไรแรดนี่ขอลำหน่อย นี่
นะ
ต้องรอ
โอ้โหเดี๋ยว
เดี๋ยวนะต้องรอคุณเฟิร์สมาก่อน คุณเฟิร์สเลนบนครับเลนบนไปบนครับไปบน
เดี๋ยว ping เยอะ ping เยอะ
เอ้า
เฮ้ย
โอ้คุณเฟิร์สเด็ดแดงเยี่ยมเยี่ยมยอด อ้าวป่าเรา ไม่ได้ไปดูป่านะโอ้โหเยี่ยมยอดเลย
โอเค
เฮ้ยแวนคุณเฟิร์สแวน
เดี๋ยวนะ
ดึงเลยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยโดนดักเดี๋ยว
ผม อุ้ย
เยี่ยม
ว่าดิ
โอ้โห โดนเปิดเลย โดนดักเมื่อกี้
เดี๋ยวแอมเป็นตัวไหนจำไม่ได้
ผมไปเลนบนครับเลนคุณเฟิร์สแหละ
ผมชื่อตัวเหรอ
ใช่
เอาเวนอีกตัวนึง
ผมว่าจะไปแท็กอะ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ส่วนผมน่าจะอยู่เลนกลางนะ
งั้นคุณเฟิร์สก็อยู่เลนกลางเลยครับเดี๋ยวผมจะอยู่เลนบนเองมา
ไม่รู้จะไปเลนไหน โอเค let's go
เพราะว่าฝั่งตรงข้ามมันมี carry 2ตัวฝั่งเราก็มี carry 2ตัวโอ้โห เอาแก๊กดึงอะไรเนี่ย
slow down
เฮ้ยเดี๋ยว ลัด
ไม่ได้ไม่ได้
นี่ ใจเย็น ยังไม่สี่นะเนี่ย
อ๋อ
สวยแก๊กสวย เออลัดอีกมาดิ มาดิ มาเลย
เดี๋ยวไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้เดี๋ยว ตีตัวนี้ก่อน
แก๊กดึงได้สวยดิแก๊ก
โอ้โหโดนข้ามโอ้
โอ้แก๊กลัดอย่างเดียวเลย
โน
แก๊กเอา execute มาเอา ulti ผมยังไม่มีนะคุณเฟิร์สเดี๋ยวเจ้าอ้วนมันแบบมันลัดผมด้วย execute อ่ะโอ้โหเองนี่ทำร้ายจิตใจคนอื่นมากเลยแก๊ก คุณเฟิร์สตามผมมาเร็ว ตามมา เดี๋ยวผมจะ ถ้ามันไม่ซับแล้วผมจะซับเอง
โอเคอ๋อนี่ไงคุณแชมป์มาละอ๋อ
นี่ไงผมอยู่นี่ครับ มา <laughs> เดินด้วยกันนานคุณเฟิร์สเพิ่งเห็นเหรอเนี่ยอ๋อคุณเฟิร์สแบบเพิ่งสังเกตชื่อผมใช่ไหมครับ วิลิง
เออใช่ <laughs> มาโจมตี
อูเรียบร้อย
attack
นี่ นี่ ลำ มาดิยาวยาวยาวเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้นึกว่าใคร
ยาวเลยผมยาวเลย โอ้ไม่ไหวอะเนี่ย
เฮ้ย no no no
เกือบไม่ไหวเกือบไม่ไหว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วผมไปแล้วไวโอรับต่อรับต่อ รับช่วงต่อเลย ไปแล้วไปแล้ว อะไรซานี้ไม่ฟาร์มอ่ะ <laughs> สุ่มทีมแต่ละครั้งนี่ผมท้อมากเลยนะดีนะที่เป็นโหมดธรรมดาเนี่ย
อือฮึ
เฮ้ยคุณเฟิร์ส
ว้าว
ระวังนะครับมันจะชกหน้านะไอแรดเนี่ย เฮ้ยแรดมึงทำอะไรเฮ้ยจะทำอะไรเพื่อน จะทำอะไรเพื่อนฉันเอ้ยทำอะไรเพื่อนฉันนี่เรียบร้อยปกป้องคุณเฟิร์สด้วยชีวิตคุณเฟิร์สเติมเลือดก่อนเลยครับ เฮ้ยเทลเฮ้ย หืม นี่ จะสวนไหมเทลเทลจะสวนไหมเทลจะสวนไหม เติมเลือดแป๊บ เฮ้ยไอจอมลาดไปแล้วอ้วน อ้วนเองจะลาดข้าอ้วน อ้วนเองอย่าลาดข้าไม่ได้เลยแวนหนีก่อน
อาจจะมาเองมานี่
เฮ้ยคุณเฟิร์สมีประเด็นแล้ว
เองมาลงมาอะไร
โอ้ยคุณเฟิร์สอุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณเฟิร์สมันอุ้ยอุ้ยโอ้โห
แรงแรงแรง
ช่วยไม่ทัน เยี่ยมเลยผมอยู่เลนบนเนี่ยผมช่วยไม่ทันขอโทษครับคุณเฟิร์สผมขอโทษครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอต้องดูก่อนนะถ้าผมสะสม
เดี๋ยวผมจะแก้แค้นก่อน เดี๋ยวนะผมลืมดูของคุณเฟิร์สคุณเฟิร์สออกอะไรมานี่ มานี่ มานี่ อุ้ยเกือบตายเดี๋ยวนะ อ๋อคุณเฟิร์สคุณเฟิร์สกำลังจะออกคุณเฟิร์สออกดาบคีก่อนครับต่อไอ้ดาบคีอ่ะดาบสีเหลืองดาบใหญ่อ่ะ
กระโกฟ้า
คุณเฟิร์สเขาจะรู้ป่ะเนี่ย
อ๋อ
<laughs> พูดซะงงเชียว
เดี๋ยวล่วงหน้าแล้วกัน
ครับ แต่ว่าคลิปนี้ผมรู้ว่าแบบคลิปนี้นี่เสียงนกเยอะมาก
เดี๋ยวล่วงหน้าเลย
บ้านผมนี่มีแต่ธรรมชาติ ว่าไงมาหรอก มาหรอกว่าไง ว่าไงนี่เรียบร้อย ระวังลิงนะครับคุณเฟิร์ส
รีเวน รีเวนได้ไหม รีเวนรีเวนไม่ทันครับไม่ได้
โอ้ยไอ้นี่มันหาเรื่องผม มันจะต่อยผมตายแล้วเนี่ยโอ้ เยี่ยมยอดเลยนี่ผมพูดเยี่ยมยอดกี่ครั้งแล้วเนี่ยคุณเฟิร์ส <laughs> อะไรเป็นเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเนี่ยกลับบ้านแป๊บ ระวังด้วยคุณเฟิร์สไปคนเดียวระวังนะครับ
เดี๋ยวป้อม ตอนนี้เลยเหรอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมจัดการก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
เอาละ เอาละ ผู้พิทักษ์มาแล้ว
เฮ้ยเกือบตายเกือบตายเดี๋ยวคุณเฟิร์สผมมารับแล้วผมมารับแล้ว ลิงมา ลิงมา
นี่ไงดาบเหลืองอะไรไม่รู้อ่ะ
โอ้ อุ้ย ตายหมดไหมไม่ตายอ่ะโอ้โห คุณเฟิร์สเก็บได้ไหมโอ้โหโดนต่อยตายอีก <laughs> แรงมากเดี๋ยวนะน้องออกอะไรเนี่ยเมื่อกี้ผมบิงพลาดมากเลยอ่ะ ตายสองรอบแล้ว เยี่ยม
โอเค
โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
respawn
ล่างนะคุณเฟิร์ส สนใจไหมไวโอไปกับผมละ คุณเฟิร์สไปเคลียร์กลางเลยครับ เอ้าเสียงอะไร
อะไรอ่ะ
เสียงอะไรข้างบ้านผมเนี่ย ผมได้ยิน มันเป็นแบบเสียงอะไรหล่นใส่ หลังคาบ้านเนี่ย <laughs> ผมตกใจเลย
อันเนี้ยสลัดสตันได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
บนนะคุณเฟิร์ส
โอ้ย
คุณเฟิร์สได้ไหม
โอ้ย
ผมรอก็ได้มา
เดี๋ยว
ผมรอได้ผมรอได้ คุณเฟิร์สมา
แป๊บนึง ป้อมจะแตกเดี๋ยวยังโอเคมา
เฮ้ยไอ้นี่มาไอ้นี่อันตรายมากเดี๋ยวจะทำอะไรคุณเฟิร์สฉัน สวยคุณเฟิร์สสวยสวยโอ้โหเกมเดี๋ยวนะเมื่อกี้เกมกระตุกนิดหน่อยเน็ตช้าหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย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 โอ้มาเยอะเกินไม่ไหวไม่ไหว
ต้องหิวเลือดตลอดเลยใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ต้องฮิวครับต้องฮิวแวนตัวบางมาก สวยไอ้แก๊กสวยสวยโอ้โหแก๊กก็ลัดอย่างเดียวนะแก๊กนี่นี่ ไม่ให้หรอก เป็นซับอะไรลัดเนี่ยเอา execute มาด้วยเนี่ยทำร้ายจิตใจมากเลยนะแก๊กทำตัวไม่น่ารักเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวไวโอโดนเพิ่งเห็นเดี๋ยว มาได้บูบับละ มานี่
respawn
มานี่มานี่ ทำอะไรเพื่อนฉันมานี่ นี่8 คิวสวยๆอ้าวคุณเฟิร์ส
เดี๋ยว respawn
คุณเฟิร์สตามผมมาก็ได้นะครับตามผมมาเลยเดี๋ยวผมจะปกป้องคุณเฟิร์สเอง ถ้ายามที่ผมเปิด ulti นะครับคุณเฟิร์สพยายามอยู่วงผมเลยเพราะว่าถ้าคุณเฟิร์สอยู่วงผมเนี่ยจะปลอดภัยมากๆเดี๋ยวนะ โอ้โหเยอะเกิน เยอะเกินไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าเล่นอย่าเล่นว่าไงลิงว่าไง
ว้าวว้าวหนีหนีหนีก่อนหนีก่อน
อะไร โอ้ไม่ทัน ล้าง ล้าง เด้งเลือด
มันจะเกิด
โอ้โห ลุมสองเอาไม่อยู่เดี๋ยว ไอแวนมาแล้ว
เหมือนเดิมเลย
โอ้ย
ตัวแก่แล้ว
ไวโอช่วยหน่อย ไวโอช่วยหน่อยอุ้ยได้คิวเฉยเลยโอ้โหแล้วผมก็ไม่กลับเนาะ ถ้าผมกลับแล้วผมรอดแล้วนะ <laughs> ห้าวเกินไปไงคุณเฟิร์สเอาจริง ตอนนี้คุณเฟิร์สเขาได้อ๋อคุณเฟิร์สได้คิว2 คิวเองเหรอครับเดี๋ยวผมจะเลี้ยงคุณเฟิร์สเองมา
เจ็ดโอ้ใช่เดี๋ยวนะเฮ้ยมันจะมาเลนกลาง
รู้สึกจะตื่นเต้นกับคุณเฟิร์สมากๆเลยเนี่ยคือแบบพูดลิ้นพันกันบ่อยมากเลย ผมเล่นกับคุณเฟิร์สครั้งแรก
ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้
เฮ้ยคุณเฟิร์สเก่งเลยครับได้3 kill ละ มาเอาเดี๋ยว
โอ้
โอ้โห
ตาย
ตายเลย มาหลอกแบบโดดใส่เลยอะเองนี่ไม่ปานีนะเองทำอะไรเพื่อนฉันเนี่ยฮะ
มาจาก
มานี่เลย มาให้ตีตูดซะดีๆมา
อ้าว
นี่ มานี่
พี่
โอ้โหบิงไม่โดนไวโออย่างนั้นแหละ
โอเคโอเค
ไปละไปละไปละ
ใจเย็น
คิดว่าผมจะรอดปะเนี่ย แก้แค้นไอแวนก่อน ผมจะดักตรงนี้ ดักแบบเงียบๆเดี๋ยวนะ
อันนี้ฟาร์มเหรอ
คุณเฟิร์สครับมันเอามังกรอยู่ครับ
อ๋อโอเค
เอ้าทำไมซานิสเราทำอะไรอ่ะผมสังเกตมาทั้งคลิปแล้ว
เดี๋ยวเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยง
โอ้โหแรงเกิน
เลี่ยง
แบบนี้เราเรียกไม่ไหว
เลี่ยง
เดี๋ยวนะต้องออกอะไรเนี่ยแวนมันออกโอ้โห ต้องออก
โอ้โหมันเห็นได้ยังไง
เอาคุณเฟิร์สโดนอะไรอ่ะอ้าว คุณเฟิร์สโดนอะไรครับเนี่ย โอ้โห ไม่ไหวจริงไวโอเรากำลังจะตุ๋ยป้อมแล้วใช่ไหม เดี๋ยวนะไอเลสรอดป่ะน่ะไม่รอดแรงมาก มารอบนี้เอาจริงแล้ว
เหลือกี่ป้อมแล้ว
ผมจะเอาจริงแล้วครับคุณเฟิร์สตอนนี้
ป้อม
ป้อมเรากำลังจะแตกแล้วโอ้โหเรียบร้อยนั่นแหละ ป่าเราไม่ทำอะไรเลยอ่ะขออนุญาตฟาร์มแล้วกัน
เอาไงดี
คุณเฟิร์สเดี๋ยวผมจะอยู่กับคุณเฟิร์สก่อน ตายด้วยกันนะครับคุณเฟิร์สผมว่า
โอเคมา
<laughs> ตายด้วยกันเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะมาหลอกครับ โอ้โห ไหวปะนั่นน่ะไม่ไหวหรอกไม่มี damage อะซานิสเองไม่ฟาร์มอะ เอาครับคุณเฟิร์สเอาเลยผมล้ำต่อผมล้ำต่อผมล้ำต่อละผมล้ำต่อละ
ว้าว โอ้ slow down อีก
โอ้โหคุณเฟิร์สกลับบ้านก่อนเลยครับ
แหม
โหเมื่อกี้แบบตัวลุม เดี๋ยวเลนล่างเลนล่างเลนล่างแวน เอาเฮ้ยกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน คุณเฟิร์สกลับบ้านก่อนผมว่า
โอเค thank you
อู้เดี๋ยวนะ มันลอยเหรอเองลอยเหรอเพื่อนเองจะตุยไม่ได้นะ ถ้าเองจะตุยเนี่ยเองมีค่าเข้ายังเนี่ย
เลนล่างไม่ได้
เลนล่างแตกหมดแล้วครับเยี่ยม
เยี่ยม
เดี๋ยว
โอ้ยด้านบน เลนกลางกำลังเกิดครับเกิดเรื่อง
โอเค ผมสู้มันได้ละ
ยิงทำไม
อุ้ย
ไม่ไหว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 
อุ้ยอุ้ยคุณโฟกัสอุ้ย ผมไหวนะ
ไม่ไหวไม่ไหว
นี่ อยู่ยาว โอเค
รู้ผม
17 คิวสวยๆเลยครับตอนนี้ รู้สึกว่าแบบ ยามไฟนี่จะหน่วงมากๆเลยเนี่ยโอ้โห
โอเคล่าสุดนี้กำลังทำลายป้อม
เป็นเรื่องปกติ อ้าวเรียบร้อย
มุมกลาง
อ้วน เองทำอะไรอ้วน เฮ้ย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  อย่านักเลงสิ เองนี่นักเลงยังเลยนะ ตามมาเลยมา อ่ะตามมาเลยมา ตามมาเลยตามมาเลยอะไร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 เรียบร้อยโอ้โหคุณเฟิร์สเกือบตาย
อ้าว ทำไมแป๊บเดียว damage โคตรเยอะมาก
เกือบฆ่าคุณเฟิร์สตายเฮ้ยเดี๋ยว
หายตัว
ซื้อเลยมา
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะเฮ้ยทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะอุ้ยลิงลิงลิงเอ้าลิงทำอะไรอ่ะเอ้าลิงทำอะไรอ่ะเอ้าลิงทำอะไรอ่ะโอ้โห21 คิวเต็มเต็ม ลิงเขาทำอะไรอ่ะเขาแบบ คุณเฟิร์สครับลิงเขามองเพื่อนแบบ กำลังจะโดนฆ่า
อืม
คุณเฟิร์สจบได้นะครับผมว่า
โอเค
เฮ้ยไอหมอนี่มันมีเคียว ไอหมอนี่มันมีเคียวไอหมอนี่มันมีเคียวมีเคียวแล้วยังไงมีเคียวแล้วยังไงโอ้โหตายแน่โอ้โหไม่รอดอ่ะ
Respawn now เดี๋ยวก่อน
เอ๊ะแต่ว่าผมสงสัยมากเลยซานี้เขาทำอะไรเนี่ยโอ้โห เดี๋ยว อ้าว ยังไม่ได้ดูเลย เดี๋ยวนะซานี้เขาตายไป8อะคุณเฟิร์สโอ้ โห มีคนโยนเกม1อัตราไวโอด้วย
ถือว่ารอบนะครับ ผมตายไป7 รอบโอ้โห
โอ้โหคุณเฟิร์สตายไป7 รอบ ไม่เป็นไรครับคุณคือแบบ ทีมงานของผมคุณคือทีมงานคุณภาพของ
เออ
ผมไม่จริงจังอะไรมากแล้วครับผมแบบขอแค่แบบได้เล่นกับคุณเฟิร์สก็พอวันนี้ครับอ้าวโดนลุมแล้วไวโอโอ้โห
โอเค
ตามผมมาเลยคุณเฟิร์ส
โอ้เหมือน เฮ้ยไอฝั่งมุมแดงเหมือนป้อมจะแตกทุกทิศทางแล้วนะ
ใช่ครับใช่ครับ super creep จะออกมาแล้ว แต่ว่าตอนนี้คือคุณเฟิร์สมาอยู่กับผมเลยครับผมจะโดนไอ้นี่ฆ่านี่อะไรอ่ะอะไรอ่ะ เฮ้ยเอาเทลดีกว่าผมจะเอาเทล
มา ใครฆ่าไม่รู้เอ้ยเคลียร์ไว้ก่อน
ไอ้อ้วนมันฆ่าครับคุณเฟิร์สโอ้ตอนนี้เดี๋ยวโดนลุมโดนลุม โดนลุม โอ้โดนติดขี้ โอ้โหไม่รอดเฉยเลยลิงก็ไม่ตาย
อ้าวเพื่อนจะไปไหน
เฮ้ยคุณเฟิร์สจบได้นะจบได้นะคุณเฟิร์สจบได้นะ เอาแก๊ก โอ้แก๊ก
เฮ้ย
แก๊กไม่อยู่กับเพื่อนนะโอ้โห ไอ้แก๊ก จะจบบ้านแล้วเลยเทแก๊ก support คุณภาพมากๆเลยคุณเฟิร์ส
อ่า ใช่โอ้ไม่น่าเสียอันนี้เลยอ่ะไอ เขาเรียกว่ายังไงนะ skill ที่
เอ้าคุณเฟิร์สออกดาบชี้2 อันเหรอครับผมเพิ่งสังเกตอ่ะเนี่ยคุณเฟิร์สแบบไปออกตีแล้วคุณเฟิร์สขายทิ้งก่อนเลยแล้ว ไอที่มันมีดาบ2 อันนะครับ เขาเรียกว่าอะไรสลิกสติงอ่ะ
อ่า ครับมุมแดงครับ
มันอ่านว่าสลิกสติงอะครับ คุณเฟิร์สขายไอ้ดาบชี้อันนึงออกก่อนครับแล้วก็ซื้อสลิกสติงครับ
อ๋อ
มา แก๊ก เองนี่รู้จักซับเพื่อนดีๆหน่อยแก๊กอ้าว ดึงมานั่นแหละ
Speed up
ผมจะตายนะเนี่ยผมเอ้ยลิงอยู่ด้านหน้า ไม่เป็นไรใช่ไหม ไหวปะนั่นน่ะ
มันแรงเกินไปอ่ะ อีกละ
โอเค มา รอบนี้มีแค่มาหลอกตัวเดียว ผมไหวคุณเฟิร์ส ผมจะกอบกู้เอง โอ้โห mage ตีป้อมสวยเลยเฮ้ยไม่เป็นไรมี super creep ช่วยอยู่
โอ้โห
นี่
เฮ้ยไหวไหมไหวไหมไหวไหม
นี่
ไหวไหม
โอ้โหไม่ไหวเฉยโอ้โหตายหมดแล้วตายพร้อมกันเลยไม่สิผมตายก่อนแล้วมันก็ตายกลับมันโดน skill หนึ่งผมอะ เฮ้ยโอ้ตีโคตรแรงเลยคุณเฟิร์ส <laughs> คลิปตีป้อมแรงมากเลยเอ้ยชนะ <laughs> คือแบบ MVP นี่คือแบบให้ creep เลย super creep อ่ะ โอ้โห
MVP ไม่ใช่เราหรือเปล่า น่าจะเป็นคลิป
แรงเกิน เกมนี้ creep ต้องแบกละ
Victory
โอเค ก็ขอบคุณคุณเฟิร์สนะครับที่มาเล่นเกมของผมในวันนี้นะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ